ปัญหาที่สองนะปุริมะโกติปัญหา พระราชาถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนคำที่ท่านกล่าวว่าปลายสุดข้างต้นไม่ปรากฏเนี่ย ท่านจงทำอุปมาให้มันชัดหน่อยเถอะไอ้ที่ว่าท่านไม่ว่ามันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นยังไง พูดให้มันชัดๆหน่อยได้ไหม ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งฝังเมล็ดพืชเล็กๆไว้ที่พื้นดินต่อมาก็มีหน่อเนี่ยงอกขึ้นมาถึงความเจริญเติบโตงอกงามไพบูลย์ไปตามลำดับแล้วก็ให้ผลบุรุษนั้นก็ถือเอาเมล็ดพืชจากต้นนั้นแหละไปปลูกอีกต่อมาก็มีหน่องอกขึ้นมาถึงความเติบโตงอกงามไพบูลย์ไปตามลำดับแล้วก็ให้ผล ความสืบต่อกันไปโดยอาการดังกล่าวมากันนี้เนี่ยมีที่สุดหรือหนอ สายพันธุ์อันนี้เมื่อไหร่มันจะสุดอย่างนั้นนะมีแต่เพาะมีแต่ปลูกมีแต่โครงการเพาะโครงการปลูกไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ ไม่มีสุดหรอกพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นปลายสุดข้างต้นแห่งการย่อมไม่ปรากฏเพราะอะไรเพราะมันมีการแต่ปลูกพืช ก็จริงอยู่นะวันวันหนึ่งเนี่ยนะ วันหนึ่งเราปลูกเหตุที่สามารถทำให้ปฏิสนธินี่เยอะมาก คำพูดโดยมากของเราให้ปฏิสนธิได้นะ แต่อย่างของมาเนี่ยพูดวันทั้งวันเนี่ยคำพูดทุกคำเกือบทุกคำที่พูดเนี่ยนำปฏิสนธิได้หมดเลย เกือบทุกคำที่พูดนำปฏิสนธิได้หมด เพราะปฏิสนธิได้หมด เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราก็สมมติว่า พูดอยู่8 ชั่วโมงสมมตินะ ทำกรรมให้ปฏิสนธิได้8 ชั่วโมงอันนี้พูดถึงกรรมปัจจัยนะไม่ได้พูดอุปนิสัยปัจจัยตัวกรรมปัจจัยสามารถมาเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการปฏิสนธิได้สรุปว่าทั้งวันนะว่างั้น เพราะ แล้วหนึ่งชาติเนี่ยเราทำมีเมล็ดพันธุ์ที่จะให้เพาะในปฏิสนธิอีกเท่าไหร่ แล้วหนึ่งกรรมที่เราทำก็ไม่ใช่สามารถเพาะปฏิสนธิได้แค่ครั้งเดียว เคยได้ยินไหมกรรมให้ผล500 ชาติอย่างเงี้ย หรือให้ผลเป็นกับกับสืบเนื่องไงเป็นกับกับเพราะกรรมเหล่านั้นมันเป็นอย่างนั้นแล้วเมื่อไรมันจะจบเนี่ยนะอย่างไอ้เมล็ดข้าวเนี่ยที่บุรุษเพาะปลูกนั่นเนี่ยปลูกเมล็ดข้าว1 เม็ดขึ้นมาแล้วมันออกได้เท่าไหร่ ออกเป็น100 เม็ดและ100 เม็ดมาเพาะปลูกใหม่แล้วก็สายพันธุ์อันนี้เมื่อไหร่มันจะ จบมันแต่สายพันธุ์อันนี้ก็ไปสืบเนื่องไม่มีสิ้นมีสุดไม่มีจบมีสิ้น เพราะฉะนั้นสังสารวัฏปลายสุดของสังสารวัฏมันจึงไม่ปรากฏอย่างนี้แล ขอท่านจงทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าไก่ก็มาจากไข่ไข่ก็มาจากไก่ ไก่ก็มีไข่ความสืบต่อกันไปโดยประการดังนี้เนี่ยมีที่สุดหรือหนอ ไม่มีหรอกพระคุณเจ้าอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นปลายสุดข้างต้นย่อมไม่ปรากฏขอท่านทำอุปมาให้มันยิ่งขึ้นไปอีกเถอะ พระเถระก็เขียนรูปวงล้อที่พื้นดินถวายพระพรความข้อนั้นว่าขอถวายพระพรรูปวงล้อนี่มีที่สุดหรือไม่หนอ เขียนรูปวงกลมที่เดินตามวงกลมให้มันสุด ไม่มีหรอกพระคุณเจ้าอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น วงล้อเหล่านี้ที่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ว่าอาศัยจักขุกับรูปเกิดจักขุวิญญาณธรรมะสามประการประชุมกันเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีตา อาศัยตากับรูปเกิดจักขุวิญญาณความประชุมของธรรมสามประการเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีตา ทุกครั้งที่ลืมตาคือการสร้างตาหมดแล้วเมื่อไหร่ตามจะดับเอา ต่อเมื่อลืมตาแล้วเจริญโพธิปัจจยธรรมได้บริบูรณ์นั่นแหละมันจึงจะดับตาได้ ถ้าลืมทำตาปริบๆไม่เจริญโพธิปัจจยธรรมไม่ได้ก็ไม่ต้องคิดดับตาหรอก ตาของสัตว์นรกก็ถือว่ายังปรากฏอยู่อีกตั้งหลายคู่ใช่ไหมตาของเปรตอีกหลายคู่ ตาของเดรัจฉานอีกหลายดวง อีกหลายลูก ตาของมนุษย์อีกกี่คู่เพราะอะไรเพราะไม่เห็นอริยธรรม ไม่เห็นอริยธรรมคือโพธิปัจจยธรรมไม่เจริญอริยธรรมแล้วมันจะดับตาเหล่านี้เป็นต้นได้อย่างไรมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันที่สุดของสิ่งเหล่านี้ไม่มีที่สุดของตาก็ไม่มีเพราะวันหนึ่งเนี่ยกิจกรรมตั้งแต่เช้าตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาจนถึงหลับตาก็คือการสร้างตาตลอดเมื่อไหร่จะดับตาเพราะอริยมรรคไม่เกิดสักทีหนึ่งนะประชุมอริยมรรคไม่ได้แล้วเมื่อไหร่จะดับตาได้มันก็ดับไม่ได้หูเหมือนกันอาศัยหูกับเสียงเกิดโสตวิญญาณความประชุมของธรรมสามประการเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีหู พออาศัยหูกับเสียงเกิดโสตวิญญาณอีกแล้ว ความประชุมของธรรมสามประการแล้วที่จบมันอยู่ที่ไหนอ่ะที่สุดของหูมันอยู่ตรงไหน มันปกติทิ้งหูหูนี้ก็ถือเอาหูใหม่ๆไปเรื่อยอย่างนี้นะ และทวารจมูกก็ในยะเดียวกันใช่ไหมอาศัยจมูกกับกลิ่นเกิดฆานวิญญาณ ธรรมะสามประอย่างประชุมกันเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีชาตินะภพเป็นปัจจัยจึงมีจมูก ก็อาศัยจมูกกับกลิ่นเกิดฆานวิญญาณ เผื่อบางชาติกรรมเป็นปัจจัยทำให้จมูกแหว่งแต่ก็ไม่ใช่คันธะตัณหาจะลดลงนะ คนที่ไม่มีจมูกเพราะกรรมเบียดเบียนเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าคันธะตัณหาจะลดลงเพราะไม่มีจมูกไม่ใช่เพราะปฏิบัติเพื่อตัดฉันทราคะในจมูก เพราะคนที่ จมูกเสียหายก็อยากให้จมูกดีนะรักษาเสียเงินเสียทองก็ยอมขอให้มันยังรู้กลิ่นอีกต่อไป แต่พันคันธะตัณหาไม่ได้ลดลงเป็นต้นพันจมูกก็เพื่อที่จะต่อจมูกนี่ต่อจมูกถ้าต่อยาวๆมันก็เป็นงวงไง ต่อจนเป็นงวง ก็ดูเอากันแล้วกันว่าชาติหนึ่งหนึ่งเราต่อจมูกไว้กี่จมูกละ ลิ้นล่ะอาศัยลิ้นกับรสเกิดชิวหาวิญญาณความประชุมของธรรมสามประการเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีลิ้น มันทุกครั้งที่ได้รับรสก็คือ สร้างลิ้นรับรสเปรี้ยวก็สร้างลิ้นรับรสเค็มรสหวานเป็นต้นแต่ละอย่างก็สร้างลิ้นอยู่ตลอดเวลารสจืดรสอะไรก็ช่างเถอะรสที่เกิดจากรากที่เกิดจากลำต้นที่เกิดจากกิ่งจากใบจากช่อจากดอกจากผล นะรสที่เกิดจากเนื้อเป็นต้นก็รสเหล่านั้นก็สร้าง ลิ้นทั้งหมดเลยนะรสเหล่านั้นเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดการสร้างลิ้นทุกครั้งที่ลิ้นรับรสก็คือการ สร้างลิ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะพันที่สุดของลิ้นอยู่ที่ไหน นะที่สุดของลิ้นอยู่ที่ไหนทุกครั้งที่รับรสก็คือการสร้างลิ้นทีนี้ทวารกายบ้างล่ะ อาศัยกายกับโผฏฐัพพะเกิดกายวิญญาณความประชุมของธรรมสามอย่างเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีกาย ก็อาศัยกายเหล่านี้เนี่ยกระทบกับโผฏฐัพพะอีกเกิดกายวิญญาณแล้วกายมันจะจบที่ไหนเนี่ย ที่สุดแห่งกายมีอยู่ที่ไหนเพราะโครงการมีแต่การสร้างกายไปตลอดเวลา มีแต่การสร้างกายที่สุดของกายนี่อยู่ที่ไหนเราบอกพอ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 แค่วันนี้แหละพอแล้วจบเลยวันนี้จบเลยจบไหมล่ะพรุ่งนี้มีอีกไหม ตกลงมีหรือไม่มีพรุ่งนี้ อ้าวก็เราบอกว่ามันจบแล้วไง อ๋อหลอกตัวเองเนาะ กว่าจะรู้ตัวนะอ๋อ โอเค พันกระรับกระทบทุกครั้งเนี่ยก็กายกับโพธพะเกิดกายวิญญาณจนกว่ากายกับโพธพะเนี่ยนะ จนกว่าอาศัยกายกับโพธพะเกิดกายวิญญาณความประชุมของธรรมสามอย่างเป็นผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะสำรอกตัณหาอย่างไม่มีส่วนเหลือ คืออริยมรรคประชุมกันแทงตลอดอริยสัจ ตัดฉันทราคะในกายได้นั่นแหละ อุปาทานจึงดับถ้าอุปาทานดับภพก็ดับถ้าภพดับ กายในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็ดับ เป็นต้นเนี่ยนะมันทุกเหล่านั้นในนั้นก็ดับถ้าอบรมอริยมรรคให้เกิดสกทาคามิมรรคทุกหลังๆก็ดับไปเรื่อยๆถ้าอบรมอริยมรรคจนบริบูรณ์เป็นอนาคามิมรรคกายในกามภพก็ดับถ้าอบรมอริยมรรคจนถึงอรหัตมรรคกายของวัตตะทั้งปวงก็เป็นอันดับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าอบรมโพธิปัจจยธรรมในทุกทวารได้ไหมถ้าอบรมไม่ได้ก็อย่าหวังว่า จะดับเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะมีแต่โครงการขยายวัตตะถามว่าเอ้าก็เจริญกุศลกุศลที่เราทำก็ยังให้ผล นำเกิดแต่ว่าแล้วเจริญกุศลทำไม เจริญเอาอุปนิสัยเพื่ออริยมรรค บุญทุกอย่างที่เจริญเนี่ยคือสร้างอุปนิสัยให้แก่อริยมรรคสร้างฐานให้แก่อริยมรรคถ้าอริยมรรคเกิดขึ้นได้จึงจะดับ วัตตะได้ถ้าอริยมรรคยังไม่เกิด ก็ อะไรเกิด วัฏฏะก็เกิดเนี่ยนะที่สุดก็ไม่มีอย่างนั้น นั้นแม้กระทั่งทวารใจก็เหมือนกันนะมโนวิญญาณเนี่ยอาศัยมโนคือภวังค์กับ อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยนะอารมณ์ทั้งหลายเกิดมโนวิญญาณ เกิดชวนะเกิดความคิดขึ้น มโนวิญญาณอันนั้นสามอย่างนะมโน ธรรมะมโนวิญญาณเรียกว่าผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยก็เกิดเวทนาเวทนาก็เป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีปฏิสนธิวิญญาณไอ้วิญญาณอันนั้นกับธรรมอารมณ์เกิดมโนวิญญาณต่อไปยังไงนะแล้วที่สุดของใจมันอยู่ที่ไหน ที่สุดของใจอยู่ที่ไหนเพราะ มโนเหล่านี้กว่าจะเจริญโพธิปัจจยธรรมในทุกทวารเรียกว่าคุณเครื่องที่นำออกจากวัฏฏะนำออกจากสังสารทุกข์เหล่านี้ถ้าเจริญสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ที่สุดแห่งสังสารวัฏอยู่ที่ไหน พระนาคเสนบอกว่า ถ้ามันสืบเนื่องกันไปอย่างนี้เนี่ยนะมันมีที่จบหรือไม่บอกไม่มีหรอกพระคุณเจ้า นั่นแหละอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นปลายสุดข้างต้นแห่งสังสารวัฏไม่มีตามไปเถอะไปเรื่อยๆแล้วมันสุดเองเนี่ยนะเราเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันตกโลกเองได้ไหม บางคนเขาบอกว่าถ้าโลกแบนเนี่ยเดินแล้วตกโลกได้ใช่ไหมถ้าโลกอย่างเงี้ยเดินแล้วเดินให้มันตกโลกเลยนะ ตกได้ไหมตกไม่ได้เนี่ยฉันใดวัฏฏะก็เหมือนกันเพราะเราเดินอยู่ตรงไหนก็อยู่ย่ำอยู่กับที่ตลอดเวลาจริงๆนะ ทุกอย่างเนี่ยย่ำอยู่กับที่นะ ย่ำไปย่ำมานะไปมาตั้งไกลแล้วแต่มานั่งอยู่ที่เก่านี่แหละ <laughs> มันย่ำอยู่กับที่จริงๆนะคุณไพลินนะโอ้ตาไปตั้งหลายไปตั้งไกลนะไปเป็นพันกิโลแล้วกลับมานั่งอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวก็จะไปต่อแล้วได้กลับมานั่งต่ออีกอย่างไงมันก็มีอยู่เท่านี้แหละวัฏฏะ แต่ว่าชาติชรามรณะนี่สิมันไม่เลิกราเนี่ยนะ